สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่านก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรอบรองชนะเลิศ AFF 2022 ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติมาเลเซียที่เป็นทีมชาติไทยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติมาเลเซียในเลกที่ 2 ซึ่งในเลกแรกทีมชาติไทยนั้นไปเยือนมาเลเซีย ทีมชาติไทยพ่ายให้กับมาเลเซียไป1-0 ในเกมนี้มาโน่โพกิ้งได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวไปเล่นนิดหน่อยครับนั่นก็คือผู้รักษาประตูนั่นเองครับเปลี่ยนมาเป็นกำพลนั่นเองครับซึ่งเกมก่อนๆนั้นก็จะเป็นทางด้านประตูกิติพงษ์ภูแถวเชือกนะครับก็ได้มีทางด้านแฟนบอลออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างหนาหูนะครับว่าผู้รักษาประตูควรเปลี่ยนได้แล้วผู้รักษาประตูไม่นิ่งผู้รักษาประตูลนลานไปผู้รักษาประตูเหวอเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเมื่อมาโน่โพกิ้งได้อ่านคอมเมนต์ของแฟนบอลก็น่าจะอาจจะเป็นเช่นนั้นนะครับมาโน่โพกิ้งเกมนี้เลยเปลี่ยนเอาทางด้านกำพลลงมาแทนทันทีครับทางด้านกำพลลงมาก็ทำได้ดีครับสามารถช่วยเซฟประตูช่วยให้ทีมชาติไทยรอดพ้นจากการเสียประตูไปได้หลายจังหวะเลยครับเกมนี้ทีมชาติไทยต้องมาเจอกับโค้ชสาขาย่อยชาวเกาหลีอย่างคิมพันกรซึ่งโค้ชสาขาใหญ่นั้นก็คือปาร์คฮังซอแน่นอนครับเป็นอย่างที่คาดการเอาไว้ว่ามาเลเซียจะมาเล่นเกมอุดนะครับแล้วหาจังหวะรอโต้กับทีมชาติไทยการที่มาเลเซียมาเล่นตั้งรับและอุดแบบนี้นะครับทำให้ทีมชาติไทยนั้นมีเวลาในการแต่งบอลทำให้ทีมชาติไทยนั้นทุกคนเล่นได้ดีครับมาเลเซียเกมนี้ไม่ค่อย pressing ครับซึ่งเข้าทางทีมชาติไทยเลยและที่เห็นอย่างได้ชัดเลยนะครับมาเลเซียเกมนี้มีอาการกลัวทีมชาติไทยครับรู้สึกได้เลยนะครับว่าทีมชาติมาเลเซียนี้ขาสั่นกันพับๆเลยนะครับและในนาทีที่ 19 ครับมหาอุดก็เอาไม่อยู่ครับโดนธีรศิลป์แดงดาโหม่งเข้าไปจ่อๆในกรอบเขตโทษครับเป็นการเปิดบอลโด่งมาจากด้านข้างแล้วก็เป็นธีรศิลป์แดงดาโหม่งเข้าไปจ่อๆแบบเน้นๆหลังจากโดนนำไป1ประตูทางด้านมาเลเซียก็ยังอุดเหมือนเดิมครับเพราะคิดว่าการอุดนั้นปลอดภัยกว่าแน่นอนเนื่องจากว่ามาเลเซียคิดว่าเดี๋ยวถ้าโต้กลับไปแล้วก็ยิงได้สักลูกนึงแล้วก็ทีมชาติไทยจะงานเข้าอย่างแน่นอนแต่มันไม่เป็นเช่นนั้นครับเมื่อบดินทร์ผาลากลายมาเป็นบดินทร์แผลงฤทธิ์เมื่อเอกนิษฐ์ปัญญาคัตแบ็กมาตรงกลางกรอบเขตโทษปรากฏว่าบดินทร์ผาลายิงตรงกลางกรอบเขตโทษหลบมือผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างสวยงามเกมนี้จะเห็นได้ว่าเอกนิษฐ์ปัญญานั้นเล่นดีมากๆครับจากที่เคยโดนแฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอกนิษฐ์ปัญญานั้นเป็นลูกรักเอกนิษฐ์ปัญญานั้นเป็นเด็กเส้นเอกนิษฐ์ปัญญานั้นเล่นไม่ดีแต่เกมนี้เอกนิษฐ์ปัญญาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีดีพอเมื่อโดนนำไป2-0มาเลเซียเริ่มอยู่ไม่เป็นสุขเริ่มที่จะบุกบ้างแล้วครับแต่การบุกของมาเลเซียก็เป็นการบุกแบบไม่สุดบุกแบบกล้าๆกลัวๆไม่รู้ว่าจะบุกหรือจะอุดดีเพราะคิดว่าการที่ทีมชาติไทยนำอยู่ 2-0 แต่ถ้าตั้งรับไว้ก่อนแล้วสวนกลับหากได้มา1ประตูนั้นก็เพียงพอ ซึ่งมันมีกฎ away goal หรือกฎประตูทีมเยือนนั่นเองครับ แต่มันไม่เป็นเช่นนั้นครับ เมื่อทีมชาติไทยเกมนี้องค์ลงครับ มันเป็นทีมชาติไทยในร่างทองของทุกคนเลย แต่ธีรศิลป์ก็ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกนะครับ เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บ ครึ่งหลังมีวีรเทพป้อมพันธ์อดิศักดิ์ไกรสอนและสุมัญญาปุริสายลงมาครับ ปรากฏว่าเฮ้ยมันทำให้เกมดูดีขึ้น แล้วมันก็เป็นการแก้เกมที่ได้ผลของมาโน่โพลกิ้ง เพราะว่าในนาทีที่ 71 เป็นทางอดิศักดิ์ไกรสอนยิงให้ไทยนำมาเลเซียไป 3-0 มันเริ่มจากเอกนิษฐ์ปัญญาอีกแล้วครับท่าน เมื่อเอกนิษฐ์ปัญญาขึ้นเกมมาแล้วก็เติมเกมมาให้ทางด้านสุพนันท์บุรีรัตน์สุพนันท์บุรีรัตน์เปิดเข้ามาให้อดิศักดิ์ไกรสอนในกรอบเขตโทษ แล้วก็เป็นทางด้านอดิศักดิ์ไกรสอนชาร์จเข้าไปจ่อๆจากหน้าประตู ในจังหวะแรกบอลไม่เป็นใจกระเด้งไปโดนเสาแต่ว่ากระเด้งกระดอนออกมาหาอดิศักดิ์ลุกขึ้นมาทัน ยิงซ้ำเข้าไปจ่อๆปรากฏว่าทีมชาติไทยนำเป็น3-0 หลังจากทีมชาติไทยนำเป็น3-0 มาโน่โพลกิ้งก็เริ่มคลายความกังวลลงไป แถมยังเดินพยักหน้าประมาณว่าเอ้ยเป็นไงอ่ะเป็นไง และใน 20 นาทีที่เหลือ ทางเราก็คิดว่ามาเลเซียจะขึ้นมาบุกกดดันเราอย่างหนัก แต่ก็ปรากฏว่ามาเลเซียนั้นก็ไม่สามารถแสดงพิษสงอะไรออกมาได้เป็นทางด้านทีมชาติไทยต่างหากที่เป็นฝ่ายบุกอย่างหนักหน่วงไม่หยดไม่หย่อนขออภัยครับไม่หยุดไม่หย่อนแฟนบอลชาวมาเลเซียต่างเงียบกริบทำตาปริบปริบแถมทีมชาติไทยยังมีโอกาสเกือบจะได้ประตูที่ 4 ด้วยซ้ำไปครับกรรมการผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกมปรากฏว่าทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติมาเลเซียไปได้3-0 ในเวลา 90 นาที นับว่าเป็นการข่มขวัญทีมชาติเวียดนามได้อย่างดี เวียดนามนั้นก็ชนะมาเลเซียมา 3-0 ในบ้าน แล้วล่าสุดเวียดนามก็สามารถเอาชนะอินโดนีเซียมาได้2-0 ผ่านเข้าไปรอชิงกับไทยแล้ว แต่ทีมชาติไทยนั้นเล่นได้อย่างสวยงามและใสสะอาดกว่ามากครับ แถมมาเลเซียยังเป็นฝ่ายฟาวล์บ่อยมากแล้วก็ใบเหลืองปลิวว่อน จบเกมก็เป็นอันว่ามาโน่โพลกิ้งได้ไปเจอกับบอสกวนเกาหลีใต้อย่างปาร์คฮังซอและเกมนี้ก็นับว่าเป็นการกู้ศรัทธาแฟนบอลได้กลับมาไม่น้อยครับ ผู้ชมในสนามก็มากันอย่างล้นหลาม แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับในเกมนี้ใครเล่นดีใครเล่นไม่ดี ทีมชาติไทยเล่นกันเป็นยังไงบ้างครับ แล้วเจอกันเวียดนามครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ